FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ มจร นครราชสีมา
สถานีพระพุทธศาสนา ฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยม ที่มีใจใช้ธรรมชโลม ที่มีใจใช้เพลงชโลม บอกบรรดาญาติโยม ให้ฟังคลื่นนี้
สื่อสร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาเสริมคุณค่าแก่สังคม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดตั้งกองทุนเผยแผ่ธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง พระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา เพื่อให้สถานีมีทุนในการดำเนินงานเผยแผ่ธรรม เป็นวิทยาทานได้สืบไป ผู้มีจิตศรัทธาสามารถโอนเงินบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาหัวทะเล บัญชีเลขที่ 660-517-2043 บัญชีเลขที่ 660-517-2043 ชื่อบัญชี หน่วยงานเผยแพร่ศีลธรรม ทางพระพุทธศาสนา มูลนิธิปทุมมาวิปัสสนาสิกขาลัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 098-156-6492 สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง
สถานีพระพุทธศาสนา ฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยม ที่มีใจใช้ธรรมชโลม ที่มีใจใช้เพลงชโลม บอกบรรดาญาติโยม ให้ฟังคลื่นนี้
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ในการสร้างพระชัยเมืองนครราชสีมา องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อประดิษฐานเป็นองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลนครราชสีมา ในโครงการจัดสร้างพุทธมณฑลนครราชสีมา ในที่ดินราชพัสดุ ถนนราชสีมาโชคชัย บริเวณบ้านหนองแหน ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ผู้มีจิตศรัทธาร่วมอุปถัมภ์โครงการได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี กองทุนเพื่อการพัฒนาพุทธมณฑลจังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา สาขาศาลากลางนครราชสีมา เลขที่บัญชี 694 092-039-3641 เลขที่บัญชี 694-039-3641 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092-969-5699 ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง บุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า
Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā.
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดป่าบุญพาสัทธาธรรม ตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 เมษายน 2568 วันที่ 6 เมษายน 2568 ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษก วันที่ 7 เมษายน 2568 พิธีเปิดงาน วันที่ 16 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา พิธีตัดหวายลูกนิมิต ในระหว่างงานมีมหรสพสมโภชทุกคืน ผู้มีจิตศรัทธาสั่งจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต เจ้าภาพโรงทาน หรือแจ้งความประสงค์อุปสมบทหมู่ได้ที่ พระครูศรัทธาธรรมรังสี เจ้าอาวาส โทร 082-896-4715 082-896-4715 สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมบุญนำความสุขมาให้
วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธนำสุขเกษมศานต์ ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 79 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของนายทิวา ชื่อครู เขาไม่ใช่ครูในระบบ ไม่ได้จบปริญญามาจากไหน ไม่มีวิทยาฐานะเหนือใครๆ ไม่มีขั้นให้ไต่ไล่เงินเดือน เขาเป็นแค่เกษตรกรธรรมดา ลูกชาวไร่ชาวนาในแดนเถื่อน หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินผู้มาเยือน เอาแผ่นดินเป็นเพื่อน เป็นเรือนตาย เขาเรียนรู้เรียนโลกโดยไม่รู้ ไม่แยกมิตร แยกศัตรู แยกเครือข่าย เรียนรู้พืช เรียนรู้สัตว์ กระจัดกระจาย เรียนรู้ทุกความหมายได้เรียนรู้ เขาซึมซับรับคำธรรมชาติ หลอมตัวเองกับอำนาจที่มาสู่ เม็ดเหงื่อผุดความคิดที่พรายพรู ฉับพลันเขานึกถึงครูในครู่นั้น เขาไม่เคยวาดคิดถกเหตุผล เขาแค่บอกคนทุกคนไม่กีดกั้น เมื่อใครถามเขาตอบอย่างฉับพลัน และลงมือแบ่งปันโดยทันที เขายังคงเป็นเขา เหมือนเก่าก่อน ยังคงเป็นเกษตรกรไม่หน่ายหนี ยังบอกเล่า ถามตอบทุกคำมี ขณะทุกคนชี้นี่แหละ ครู จากผลงานครูของนายทิวาครับ รับฟังผลงานของสุทัศน์วงศ์กระบากถาวรชื่อกลอนวันครู บันทึกวันนี้วันครู ด้วยภาพน่าเอ็นดูครูปลื้มปริ่ม ใจชื่นยืนชมแอบอมยิ้ม เอิบอิ่มในความงามเมตตา ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หนึ่งหญิงสาว เรื่องราวสุดซึ้ง กับหนึ่งหมา เธอคำหมาก็คำย้ำชีวา ปากมือค้างคาสบตามอง แสงธรรมนำพา หมา สาวน้อย ต้อยต้อยตามกันขึ้นชั้นสอง ก่อนคาบเข้าเรียนเขียนร้อยกรอง เธอเขียนท่วงทำนองของชีวิต วันนี้ วันครู ย้อนภาพใจฟูมองดูศิษย์ ครูแก่คนเก่ายืนเฝ้าคิด ผลสำฤทธิ์ทุกด้านเธอผ่านแล้ว วันครู 2568 สุทัศน์วงศ์กระบากถาวร ครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติ คำขวัญของพลเรือตรีทองย้อย แสงสินชัย จังหวัดราชบุรีครับ ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัย เพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาพย์กลอนโคลงฉันท์ กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาพย์กลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ รับฟังผลงานของกวีน้อยไร้เดียงสา ชื่อวันครู 2568 สอนสระอา ภารกิจ ฝึกลิขิตลากเขียนเรียนประสม สอนชีวิตคิดอ่านผ่านอบรม ได้เพาะบ่มคำครูรู้วิชา เรียงร้อยคำจำนันอันระลึก ด้วยสำนึกในงานการศึกษา กระเดื่องชื่อคือครูผู้เมตตา เทียบบิดรมารดา ผู้อารี ขอประนดจดจำทุกคำสอน ประนมกรประนดจรดศรี ประณีตกราบซาบซึ้งซึ่งความดี พระคุณนี้สูงค่าบูชาครู จากผลงานชื่อวันครู 2568 ของกวีน้อยไร้เดียงสาครับ รับฟังผลงานของรุจิเรขอภิรมย์แด่คุณครูผู้เป็นปูชนียบุคคลบูชาครู ขอกราบครูบูชิตศิษย์ซึ้งนัก ภาระหนักที่ครูมีสุดที่ขาน ครูใช่ไหมที่ให้ศิษย์ชิดชื่นงาน ครูคอยทานคอยทักคอยชักนำให้ศิษย์รู้สู้ชีวิตคิดถูกผิด รู้พิชิตสิ่งชั่วไม่มั่วถลำ รู้ทางรอดเลี้ยงชีวิต รู้คิดทำ ไม่ตกต่ำลำบากจากที่ควร เพราะตระหนักในคุณครูผู้หนุนส่ง ให้ดำรงชีพได้ไม่ผันผวน จึงตั้งจิตคิดตลบคอยทบทวน ทุกอย่างล้วนที่ครูให้มาใช้งาน เพราะสำนึกตามตรึกตรองมองเห็นแล้ว วางใจแน่วแน่คิดอธิษฐาน เทิดพระคุณครูบาคณาจารย์ ขอทุกท่านสุขสมภิรมย์ปอง แด่คุณครูผู้เป็นปูชนียบุคคลบูชาครูโดยรุจิเรขอภิรมย์ อาสมสารติสุขสวนฝันวรรณศิลป์ยะลาครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญปริวาสกรรมวัดป่าโนนสะอาด ศูนย์ดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้ขเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา บุญปริวาสกรรมเริ่มวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตักบาตรทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 8 นาฬิกาทุกวัน เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมบุญกุศลวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 วันแห่งความรักความเมตตา ร่วมทอดผ้าป่าตอบแทนคุณบุพการี ผู้ประสงค์เป็นเจ้าภาพได้ที่บุญบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 864 0893 ทวนซ้ำธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาด หรือโทรศัพท์ 083 125 6375 083 125 6375 เป็นเบอร์โทรศัพท์ของท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์ครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสปัญโย วัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์วัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโย ท่านพระครูสุตตปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดศรีมุมบุรพาราม รองเจ้าคณะอำเภอขามทะเลสอด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียง รายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังชุมทางกลอนและ กดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของปริญญาอินอุดม ชื่อผลงานไฟส่องทาง กุสุมิตะละดาเวลลิตาฉัน18เบื้องหลังผลแห่งการมุพิริยะลิขิต ที่ประเทืองสิทธิ์สถานใด มีคุณครูผู้ซึ่งวรมณะอุไร เสริมพลังใจ เสมอมา จึงยืนยันมั่นคงสุขุมวิริยา เพื่อจะบูชาพระคุณครู เหมือนมิ่งมงคลเสริมวิชยอุระฟู มือวิเศษชู มิเคยวาง ดังดวงไฟซึ่งส่อง ขณะรัฐยะราง แจ้งตลอดทางถนน จาน บุญคุณเทียบท่วมศีสะ จิรัฐิติการ วิทยาทานคุณานันท์ แม้เทิดทูนด้วยคำอติพิริยสรร สุดวิเศษอัน ประมวลทวน หรือแม้นหาหมดทุกวรุตตมะกระบวน ยังมิคู่ควรจะทดแทน จากผลงานชื่อไฟส่องทาง ของปริญญาอินอุดม จังหวัดอุดรธานีครับ ปิดท้ายปิดทางนะครับ ด้วยกล่อมฟ้าของสุปอกวี จะคืนนี้คืนไหนให้เป็นสุข นิราศทุกข์ปรีเปรมเกษมสาร พรุ่งนี้ตื่นชื่นทรวงแห่งดวงมาร รัตติกาลจงขับกล่อมพร้อมฝันดี ดาวตะเข้เฮเพลงบรรเลงเสนาะ ช่างไพเราะจับใจกระไรนี่ ดาวอาชาวิ่งผ่านม่านเมฆี แล้วหลบหนีวับหายกับนัยนา ดาวนายพรานถือธนูดูแม่นมั่น ดาวสิงโตโผเพ่นผันขึ้นภูผา ดาวลูกไก่วิบวับจะลับตา สองยามกว่าดึกแล้วแก้วกลอยใจ พอดาวดับลับล่วงข่วงน่านฟ้า ขอนิทราหลับสนิทจิตสดใส เมื่อฟ้าสางอรุณอุ่นอุทัย พบวันใหม่มาลายทุกสุขกมล จากกล่อมฟ้าของสุปกวี ประธานศูนย์นักกลอนนครราชสีมาครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณคุณสมพงษ์ อ่ำกลาง ผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก